สวัสดีครับทุกคนอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อนะครับ มาพูดกันถึงเรื่องนี้เลย คลิปที่มีคนเจอลิซ่ากำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ญี่ปุ่น หลังจากนั้นไม่นานนะครับช้อปปิ้งอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่ว่ากระแสนั้นลากยาวไปจนถึงแม่จีนเลย เป็นการพูดเพียงแค่หยิบมือแต่ว่าขึ้นเทรนด์ต่างๆเลย บอกว่ามีคนพบลิซ่าแถมยังมีแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าเธอนั้นดูสวยงามมากเลย ถึงแม้ว่าภาพจะไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติม แต่เธอนั้นก็ดูสวยสะดุดตาราวกับเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ในชีวิตจริง แม่จีนบางคนถึงขั้นออกมาแซวเลยนะครับ บอกว่าเขานั้นตั้งใจไปคอนเสิร์ตในญี่ปุ่นเลยนะ แต่ทำไมทำไมไม่มีโอกาสไม่มีแต้มบุญที่จะได้เห็นลิซ่าเดินช้อปปิ้งแบบนี้บ้างเลย ทั้งๆที่เขานั้นก็อยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน แถมยังชื่นชมอีกนะครับว่าลิซ่านั้นโดดเด่นทั้งในชีวิตจริง แล้วก็บนเวที ภาพถ่ายพวกนี้มันไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติม แต่บุคลิกที่เป็นกันเองของลิซ่าทำให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวนั้นดูมีความสุขขึ้นมา เธอดูโดดเด่นมากๆ แถมยังมีการแซวคนที่อยู่ละแวกนั้นด้วยนะครับ บอกว่าคงจะรู้สึกดีมากเลย แล้วก็น่าจะตื่นเต้นมากเหมือนกันที่ได้เห็นอีกหนึ่งคน ศิลปินระดับ global มาเดินเลือกซื้อของอยู่ใกล้ๆกับตัวเอง บางคนถึงขั้นบอกว่าคุณใจแข็งมากเลยนะที่ถ่ายทั้งรูปถ่ายทั้งวิดีโอออกมา และไม่ใช่เพียงแค่คนเดียว แต่ว่ามีหลายคนมากเลยที่มีการถ่ายคลิปลิซ่าแล้วก็เอามาโพสต์ ถ้าเป็นแม่จีนบางคนคงจะกรี๊ดแล้วก็ลืมถ่ายรูปของลิซ่าไปเลย มัวแต่เก็บโมเมนต์ด้วยตาเนื้อ จนลืมยกโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเอาไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งได้เจอลิซ่ากำลังเดินอยู่ในถนนเดียวกันกำลังเดินช้อปปิ้งพร้อมกันกับเหล่าทีมของน้อง และตัวของลิลลี่คนนั้นด้วย ซึ่งในครั้งนี้ก็อาจจะแปลกๆสำหรับแม่จีนนะครับว่า การเจอลิซ่าที่ญี่ปุ่นรอบนี้ คนญี่ปุ่นเป็นคนเจอเอง แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เพราะว่าปกติแล้วที่เราจะเจอเจอกันจะเป็นแม่จีนซะส่วนใหญ่ที่เจอลิซ่าอยู่ทั่วทุกมุมโลก ครั้งนี้ แตกต่างกันออกไป เพราะว่าแม่ญี่ปุ่นลิลลี่เจแปนเขาเจอเอง เอาเป็นว่ามารอดูโมเมนต์ของลิซ่าที่ฮ่องกงกันดีกว่า แม่จีนเขาน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้ วันที่จัดคอนเสิร์ตในฮ่องกงกันเต็มที่ไปเลย น่าจะรอต้อนรับลิซ่าแล้วก็รอเซอร์ไพรส์พร้อมกับของขวัญสุดยิ่งใหญ่ ลูกรักเสี่ยวซ่าของแม่จีนแผ่นดินใหญ่แน่นอน